ยินดีต้อนรับสู่เพจ Angel Nit Tarot เหมือนเคยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กันเสมอมานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันตลอดมาขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ถ้าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วสามารถเตือนท่านได้ หรือว่าเกิดขึ้นจริงและเป็นผลไปในทิศทางที่ดี มีคุณประโยชน์นะคะทำให้คุณแบบว่าสามารถไปปรับใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ และเป็นสิ่งที่ดีต่อใจนะคะ เราก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จทุกประการ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองคุณนะคะ แต่ถ้าสิ่งใดที่มันไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ขอให้คุณปล่อยผ่านนะคะ ทิ้งมันไปเนาะ โอเค ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวท่านนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของเรา ขออนุญาตเปิดดวงเนาะ มีสิ่งใดที่จะชี้แนะนะคะ ขอให้ออกมาตามไพ่นะคะ ตอนนี้เราขอมาเช็คพลังงานคุณก่อนแล้วกันนะคะ ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม พลังงาน6คทานะคะ6คทา เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนเนาะ Devil 6คทา Devil The Lover อัศวินถือคทา บุคคลท่านที่เข้ามารับฟังรับชมเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีธนูเนาะ รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนลัคนาราศีธนู แล้วก็คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ เพราะมันมีไพ่ The Lover ขึ้นมา แต่ถ้าคุณไม่มีพลังงานตรง ลัคนาราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือซะว่าเข้ามาฟังเรื่องราวเนาะ แล้วก็ Devil ลัคนาราศีมังกรนะคะ คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรส่วนมากก็จะเป็นเงินเป็นทองเนาะ จะประสบความสำเร็จหรือเป็นบุคคลที่เติบโต แล้วประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ขยันทำงานตั้งแต่อายุน้อยๆ ชอบสร้างฐานะด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้าด้านความรักนี่ค่อนข้างที่จะมันมีไพ่ Devil ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ The Lover เนาะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้ บางท่านบางคนนะคะ อาจจะไปตกหลุมรักคนที่ไม่ดีนะคะ ทำให้คุณเป็น มือที่สองหรือมือที่สามของเขาก็ได้นะ หรือคุณ อาจจะมีคนมาแทรกซ้อนในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะ เนาะแล้วมันก็มีไพ่แบบเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะลุ่มหลงเนาะอันนี้มันเป็นไพ่ที่อดีตที่ผ่านมานะคะ ถ้าไม่ตรงก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคะ เพราะอันนี้มันเราก็อ่านตามหน้าไพ่ที่จะขึ้นมาเนาะ แล้วจะขอถามไพ่นะคะว่านั่นเป็นอดีต ขอปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน ปัจจุบันก็หกคทาขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนขนาดสับไพ่แล้วนะเนี่ย เนาะ ว้าว แล้วก็หนึ่งถ้วย นะคะ ขออีกสองใบ ได้ไพ่แห่งการปลดปล่อย Judgment เจอ Chariot ปัจจุบันนะคะ คุณก็ยังมีความมุ่งมั่นนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะ หรือเป็นคนที่ขยันมั่นคง นะคะ ในการทำงาน เป็นคนหาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งนะคะ บางท่านบางคนอาจจะได้โอกาสเนี่ย ได้โชคลาภนะคะ เนี่ยเป็นมือแห่ง บนท้องฟ้าแห่งสวงสวรรค์ที่ท่านยื่นมอบโอกาสสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ มีโอกาสก็ไปเสี่ยงดวงบ้างก็ดีนะคะ เพื่อน <laughs> แล้วก็เป็นไพ่ The Judgment เนี่ย คุณจะได้รับปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อยด้านอิสระด้านจิตวิญญาณ คือถ้าคุณอดีตที่ผ่านมาที่เราอ่านตามหน้าไพ่เมื่อกี้เนี้ย คุณอาจจะเกิดเจอเหตุการณ์เลวร้าย เจอบุคคลที่ไม่ดีนะคะ เจอคนรักที่ไม่ดี หรือบางท่านบางคนเจอในสถานการณ์ที่ไม่ดี อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับด้านคนรักก็ได้ อาจจะเป็น โดนเพื่อน รักหักหลัง หรือทำธุรกิจการงานไม่ประสบความสำเร็จ โดนหักหลัง โดนคด โดนโกงนะคะ เพราะเมื่อกี้มันมีไพ่ ทั้ง Devil นะคะ แล้วก็เป็น เหมือนเป็นวงเวียนวัฏจักรที่ไม่สามารถตัดขาดได้ เพราะมันมีไพ่สองถ้วย Lover เนาะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับด้านอารมณ์ความรู้สึก เนี่ยไพ่บอกว่าคุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ เนี่ยมันมีเห็นไหม ได้ปลดปล่อยได้เป็นอิสระโดยเฉพาะด้านจิตใจ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เนี่ยคือ คุณทำดีคุณก็ได้รับผลกรรม ที่การทำดีนะตอบสนองคุณนะคะ เพราะคุณคิดว่าทำดีก็ได้ดี ถ้าทำไม่ดีก็ไม่ได้ดีนะคะ ก็ขอโทษค่ะพูดผิด <laughs> ทำดีคุณก็ได้ดี ถ้าใครทำไม่ดี มันก็ ย้อนกลับสนองไปหาเขาเองนะ คุณไม่ได้คิดติดยึดในสิ่งที่ อดีตที่ผ่านมาคือคุณปลดปล่อยมันไปแล้ว คุณเป็นอิสระทางด้านจิตใจของคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเนี่ย Chariot ขึ้นมา หรืออาจจะเปรียบเทียบกับด้านจิตใจ คุณเดินออกมาตรงจุดนั้นแล้วล่ะ คุณเป็นอิสระทางด้านจิตใจนะคะ หรือบางท่านบางคนอาจจะได้ มีการเดินทางนะคะ ในการท่องเที่ยวเนาะ ปัจจุบันนี้ขอถามอนาคตนะคะ อนาคต ไพ่10ดาบ The Strength อัศวินถือคทา สองถ้วย ว้าว ปัจจุบันนี้คุณอาจจะมีการนอนไม่หลับนะคะ มีการพักผ่อนไม่เพียงพอ มันเป็นผลกระทบที่ว่า คือไงคะ คือคุณเป็นคนที่แบบอาจจะทำงานเยอะ ทำงานมากนะคะ เลยมีเวลาในการพักผ่อนน้อยเนาะไพ่บอกว่าคุณหรือคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับสถานการณ์ที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะยุ่งยาก นะคะ คือรบกวนจิตใจของคุณน่ะ วันนี้เรามีคอนเทนต์แล้วนะคะ คือสิ่งรบกวนจิตใจคุณน่ะมีเรื่องใดนะคะ มีเรื่องใดบ้าง ที่เราดูมาบางท่านบางคนอาจจะเกี่ยวกับด้านความรักก็ได้ เจอคนรักที่ไม่ดีนะคะ เจอ สร้างปัญหาให้คุณปวดหัวนอนไม่หลับนะคะ เนาะถ้าบางท่านบางคนบอกว่า ไม่ใช่เกี่ยวกับด้านความรัก เกี่ยวกับด้านการทำงาน หรือเจอคนไม่ดีนะคะ รบกวนจิตใจของคุณทำให้คุณนอนไม่หลับ แต่เป็นเพราะคุณ แบบได้รับความยุติธรรมอะต่อไปเนี้ยเห็นไหมเป็นไพ่แห่งการ judgment น่ะคุณจะได้รับความยุติธรรม สิ่งที่ไม่ดีอะมันกำลังผลักออกไปแล้วนะจากชีวิตคุณน่ะเห็นไหมคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความตั้งมั่นมันมีไพ่ The Chariot มีการเดินทาง แสดงว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยปลดปล่อยเดินทางออกไปจากชีวิตคุณ แล้วก็มาไพ่สองถ้วยขึ้นมาน่ะคุณอาจจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่านะคะ อาจจะมีธุรกิจสองธุรกิจเข้ามายื่นให้คุณ ยื่นข้อเสนอให้คุณ หรืออาจบางท่านบางคนอาจจะได้พบ รักนะคะสองคู่พบรักสองถ้วยขอโทษครับในการเดินทางก็เป็นได้นะเนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่ มีอีโก้ในตัวตน นะค่อนข้างจะมีอีโก้หน่อยเนาะอาจจะแบบเป็นคนราศี ลัคนาราศีธนูนะคะ โอเคเราขอขยายไพ่9ดาบหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งใดอะที่ทำให้รบกวนจิตใจของคุณน่ะ ขอให้ไพ่ช่วย บอกหน่อยนะคะ ไพ่บอกว่า The Lover มันขึ้นมานะคะ ไพ่สองสำรับขึ้นมาเมื่อกี้ที่เราเปิดตอนแรกจำได้ไหมคะ มันก็มีไพ่ The Lover แสดงว่าบุคคลที่เข้ามารับฟังรับชมตอนนี้อาจจะมีเกี่ยวกับด้านความรักเนาะ ปวดหัวเหนื่อยกับความรัก เจอคนที่รั้น เจอคนที่แบบว่าไม่เคลียร์ มันทำให้คุณเบื่อ นะ อันนี้เกี่ยวกับด้านความรัก แล้วมันจะมีด้านอะไรอีกไหม ไพ่ห้าดาบ บุคคลคนนี้อาจจะทำให้คุณปวดหัวก็ได้ เนี่ย คนขี้รั้นขี้แบบว่า ปวดหัวเนี่ยห้าดาบเห็นไหมเขายืนปวดหัว สับสนงงงงวย อาจจะงงงวยในการกระทำความไม่ชัดเจน เจอคนที่ไม่ดีนะคะ เจอคนที่ทำให้คุณแบบว่าเบื่อ ไม่อยากอยู่ในสถานภาพอย่างนี้อีกแล้ว แต่ไพ่ก็บอกแล้วว่ามันจะผ่านไปแล้วอะนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้ปลดปล่อยได้รับอิสระนะ 5 The Hierophant เห็นไหม ไพ่ สองสำรับตรงกัน คุณได้รับปลดปล่อยนะคะ Judgment แล้วก็ The Hierophant แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาท่านคุ้มครองคุณน่ะ ท่านจะเปิดโอกาสนะคะ เปิดโอกาส ให้คุณได้รับความยุติธรรมนะ เนี่ย Devil แสดงว่าคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปเนี้ย โดนเกี่ยวกับด้านความรักตรงๆเลยนะคะเนี่ย มันเป็นไพ่แบบ สองสำรับอะเมื่อกี้มันก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ Devil ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้ว Devil แสดงว่าเจอคนรักที่ไม่ดีอะนะคะ แล้วยังไงคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอก ราชาถ้วยนะคนคนนี้นะอาจจะแบบค่อนข้างที่จะ เอาคุณไปดูดวงดูหมอก็ได้มูเตลูแล้วก็ชอบแบบว่าชวนทะเลาะให้คุณปวดหัวสับสนวุ่นวายนะห้าคทา นะคะ เป็นคนรักที่ไม่ดีไม่น่ารักนะ The Emperor เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ มีตัวตน เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เราขอเปิดอีกสักนิดนึงแล้วเราจะอ่านให้ฟัง The Death เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าคนที่ไม่ดีเคยทำตัวไม่ดีนะคะ คุณจะได้รับปลดปล่อยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ บทสรุปมันเป็น The Death ขึ้นมา ทุกอย่างจะจบลงนะคะ สิ่งที่ไม่ดี เหตุการณ์ที่ไม่ดี คนรักที่ไม่ดีเนาะ ที่ทำให้คุณรบกวนจิตใจคุณตลอดมานะ คุณจะได้รับปลดปล่อย เห็นไหมคะ ไพ่อัศวิน ถือคทา มันเป็นไพ่สี่คทานะคะ ไพ่ใบนี้เห็นไหมผู้หญิงคนนี้เฉลิมฉลองมีความสุขยิ้ม เต้นรำม้าก็ยังเต้นรำอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย แสดงว่า มันผ่านไปแล้วนะคะ จากเหตุการณ์ที่ไม่ดี ผ่าน ไพ่อีก ไพ่ Judgment ขึ้นมาสองสำรับตรงกัน คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ จะได้รับความปลดปล่อยจากอิสระจากคนรักที่ไม่ดีสองเหรียญหรือคนเก่าของคุณนะอาจจะหมุนเวียนกลับมาคนที่เคยทำตัวไม่ดีนะคะ อาจจะอยากกลับมาขอแก้ตัวขอให้คุณให้อภัยก็เป็นได้นะ เพราะไม่สามารถที่จะ ไปจากคุณได้นะคะ มันเป็น The Wheel of Fortune เป็นวงล้อแห่งโชคชะตา เป็นแห่งพรหมลิขิตที่ให้คุณได้มาพบได้มาเจอกัน นะคะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ วันนี้ เรามีหัวข้อค่อนข้างจะเน้นไปด้านความรักนะเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ก่อนที่แม่หมอจะเปิดไพ่ อ่านน่ะจะอธิษฐานนะคะว่า มีสิ่งใดเรื่องใดที่ว่าไพ่จะบอกนะคะ คือท่านอยากเล่าเรื่องราวท่านก็พูดออกมาตามหน้าไพ่เราก็อ่านตามหน้าไพ่อะนะคะ โอเคเราจะถามบทสรุปถามนางฟ้านะคะ ขอให้นางฟ้าช่วยตอบทีนะคะบทสรุปเนี่ยแห่งเรื่องราวเนี้ยมันจะเป็นเช่นไรนะคะ สถานการณ์กำลังจะดีขึ้นนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณ เชื่อมั่นใน สัญชาตญาณของคุณ แล้วก็ทบทวนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมา ในอดีตและปัจจุบันนะคะว่าคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนเก่งนะคะเปิดไพ่มาสองสำรับมันก็ขึ้นมานะหกคทาเป็นไพ่แห่งการได้รับชัยชนะไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นยังไงก็แล้วแต่คุณผ่านได้เสมอเพราะว่าไพ่ใบแรกมันก็ขึ้นมาก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าคุณอะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างผ่านได้เสมอเนาะวันนี้เกี่ยวกับด้านความรักนะคะสิ่งรบกวนจิตใจของคุณนะคะคือเรื่องใด วันนี้ก็คือเรื่องความรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงนะคะถ้าสิ่งที่ไม่ดีมันก็ จะกลับกลายเป็นดีนะคะสิ่งที่ มันดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนที่มารับฟังรับชมจงมีความสุขประสบความสำเร็จทุกประการนะคะ เราพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันในวิดีโอต่อไปนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย